สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนจ้า เพื่อนๆนะจ้า วันนี้ป้าอ้อยสิพามาเบิงสวนจ้าพี่น้อง มีต้นกระเทียมป่านำจ้า มีดอกไม้ สวนหน้าบ้านจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นสนจ้าพี่น้อง ต้นสนน้อย เอาไว้ประดับยามคริสต์มาสนะจ้า ตัดมาประดับโต๊ะนะจ้าพี่น้อง ก็มีดอกไม้จ้าพี่น้อง ดอกไม้นี่สวยจ้าพี่น้อง ดอกน้อยๆ เกิดเองทุกปีจ้า ต้นกระเทียมป่านำจ้าพี่น้อง นี่จ้า เอามาปลูกไว้ แดดเริ่มมาเลยจ้าพี่น้อง ดอกไม้กับบ้านเลยจ้า ดอกไม้นี่สีสวยสดใสจ้าพี่น้อง เฮ้ยมีต้นอันนี้เกิดนำจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นต้นตะไคร้จ้าพี่น้อง กินมันคล้ายๆตะไคร้บ้านเฮาจ้า นี่ เดี๋ยวก็จะเป็นภูมิใหญ่ๆขึ้นนะจ้าพี่น้อง อันนี้ขึ้นแล้วจ้า ดอกไม้จ้า เกิดแล้วจ้าพี่น้อง ดอกไม้หน้าบ้าน อุ้ย นี่พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้นะข้าวทองจ้าพี่น้อง ข้าวทองสีชมพูจ้าพี่น้อง เพิ่นสิปลูกไว้ประดับอันนี้ โอ้ยเต็มเลยพี่น้อง ข้าวทอง โอ้ย ไปเกิดอยู่สวนเพื่อนบ้านนำพี่น้อง ต้นข้าวทองข่อย ได้เพื่อนบ้านสิหายได้บาทนี่พุ่นน่ะ เกิดขามไปหาเรา เอาภาพดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนจ้า ดอกไม้ก็ยังบ่เกิดหลายจ้ะพี่น้อง เกิดแต่ต้นแบบนี้แหละจ้า ดอกไม้อันนี้เกิดขึ้นมาทุกปีจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ ปลูกไว้เทื่อเดียวจ้า อันนี้ก็หน้าบ้านจ้ะพี่น้อง มีอีกสามภูมิยังบ่บานจ้านี่ สวนก็สิเหลือแค่นี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งต้นนั้น ต้นอะไรนี่ ต้น ต้นผักเคกจ้ะพี่น้อง นี่จ้า เก็บก็เก็บแต่เก็บกินจนต้นจอยเบิดพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ออกดอกเลยจ้า เสียไว้เอาแนวมันจ้ะพี่น้อง มีหลายต้นอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ต้นน้อยๆ เก็บกิน เก็บใบลางมันกินนะจ้ะพี่น้อง นี่ก็สองต้นจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนห่างๆจ้า ฝั่งนี้ก็มีกระเทียมป่าจ้ะพี่น้อง นี่จ้า นี่ก็ต้นกระเทียมป่าจ้ะพี่น้องกำลังออกดอก จ้า เอามาปลูกไว้ มีกระต่ายนำจ้ะพี่น้อง มีกระต่าย กำลังออกดอกพี่น้องกระเทียมป่าจ้า นี่ก็เป็นต้นดอกไม้น้อยๆจ้ะพี่น้องปลูกไว้ใต้หัวจ้ะ กำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง นี่ต้นไม้นี่ปลูกไว้เป็นหัวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องข้างบนกะ ข้างบนนี่ว่าสิตัดถิ่มพี่น้องแต่ว่า นกมาเฮ็ดรังจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ตัดถิ่ม มีรังนกจ้ะพี่น้องข้างในนะ เก็บไว้ให้นก มีอาหารกินจ้ะ เช้าๆก็สิเห็นนกออกมาหาอาหารแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องบินออกจากรังจ้า ไปหาอาหารจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จากไปด้วยดอกไม้สวยๆเนาะจ้ะพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้าที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกผู้ทุกคนจ้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมีเงินมีทองใส่หลายๆจ้าหวัดดีค่ะ